ผ่านไปแล้วนะคะ ตัวที่2นะคะที่อาผู้ไก่อยากจะแนะนำนะคะ อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้เอาไปดูแลสุขภาพกันนะคะ เป็นกาแฟนะคะพี่น้องคะกาแฟเป็นที่เป็นการที่นะคะดื่มกันแพร่หลายเลยที่ไหนก็ดื่มกาแฟกันนะคะ บางท่านอาจจะดื่มกาแฟดำกาแฟดำก็โอเคนะคะ พี่น้องคะแต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราดื่มกาแฟแล้วเรายังได้ ตัวสมุนไพรอย่างอื่นมาดูแลสุขภาพด้วย ดีกว่าดื่มกาแฟอย่างเดียวนะคะ แล้วไม่มีตัวอื่นมาเสริมนะคะ ปัจจุบันโลกปัจจุบันนี้นะคะ อาหารหลัก5หมู่นะคะ อาหารหลัก5หมู่เราก็บางท่านก็ทราบบางท่านก็ไม่ทราบนะคะ มีความจำเป็นต่อร่างกายแต่เรานะคะ ไม่สามารถที่จะกินอาหารให้ครบได้ใน5หมู่ในแต่ละมื้อในแต่ละวันนะคะ พี่น้องคะบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า5หมู่คืออะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างใน5หมู่นะคะ แต่ผู้ไก่ไม่ลงลึกตรงนั้นนะคะ ไม่ลงลึกตรงนั้น วันนี้จะมาแนะนำถ้าเราจะดื่มกาแฟสักถ้วย ถ้าดื่มเราจะกินกาแฟนะคะ เพื่อที่จะให้ดูแลสุขภาพเราระยะยาวนะคะขอแนะนำกาแฟนะคะ KCM ตัวนี้นะคะ พี่น้องคะ1ถุงนะคะมี20ซองเล็กๆนะคะตะกี้อากูไก่ก็ชงแล้วก็ก่อนเข้ารายการก็ชงดื่มไปแล้วอีก1ซองนะคะ1ถุงมี20ซองแบบนี้นะคะ ราคาเปิดแพ็กเกจ375 บาท แต่ราคาข้างถุงนะคะ พี่น้องคะ590 บาทผลต่างนะคะ นักธุรกิจก็มีกำไรไปแล้ว1ขั้นตอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านนะคะมาเปิดแพ็กเกจเราก็ให้เปิดราคา 375 แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่เปิดเราก็จำเป็นต้องขายในราคา 590 นะคะ พี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพกัน 20 ซองนะคะ สมุนไพรตัวเด่นนะคะ ที่อยู่ในกาแฟ KCM ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น พระเอกของเราก็คือตัวเถาวัลย์เปรียงนะคะพี่น้องคะเถาวัลย์เปรียงนะคะ หากพี่น้องท่านไหน ได้ศึกษาเรื่องสมุนไพรมาจะรู้ว่าเถาวัลย์เปรียงเป็นราชาแห่งสมุนไพรเลยนะคะ ดูแลเราตั้งแต่ภายนอกตั้งแต่ภายในออกมาสู่ภายนอกเลย ดูแลกันตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่านะคะพวกเส้นยึดเส้นตึงนะคะเส้นยึดเส้นตึงเถาวัลย์เปรียงจะช่วยในเรื่องการปวดการเมื่อยเส้นยึดเส้นตึงนะคะ จากภายในส่วนภายนอกนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านได้ใช้คู่กับตัว น้ำมันยืดตัวนี้นะคะ เพราะว่า2ตัวนี้ก็เป็นคู่จิ้นกันนะคะเขาจิ้นกันเขาต้องไปด้วยกันมาด้วยกันนะคะ กาแฟดูแลภายในส่วนสมุนไพรนะคะ น้ำมันเอ็นยืดตัวนี้ดูแลภายนอกนะคะ พี่น้องคะนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแลทั้งภายในและภายนอกก็จะทำให้เรานะคะ ใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายไม่ ก็คือการทนทุกข์ทรมานจากการปวดการเมื่อยก็จะหายไปได้เลยนะคะ พี่น้องคะก็จะหายไปได้เลย สมุนไพรตัว เถาวัลย์เปรียงที่เป็นพระเอกที่ผู้ไก่บอกนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องการปวดการเมื่อยแล้วยังเป็นนะคะ ช่วยในการขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่ขับปัสสาวะได้ไม่เต็มลำกล้องนะคะ ปัสสาวะได้ไม่เต็มลำกล้องนะคะ ลองนะคะ ลองใช้ ตัวกาแฟตัวนี้นะคะเอารสชาติละมุนละไมมากเลยนะคะพี่น้องคะหนึ่งถุงมี20ซองนะคะถ้าเก็บกินวันละซองก็ได้ทั้ง20วันนะคะในราคาเปิดแพ็กเกจ375 บาทเองนะคะนอกจากมีเถาวัลย์เปรียงแล้วนะคะยังมีตัวเห็ดหลินจือแดงถั่งเช่านะคะสารสกัดตัวนี้นะคะที่อยู่ในตัวนี้ในกาแฟตัวนี้นะคะความหวานก็เป็นสารจากซูคราโรสนะคะพี่น้องค่ะแล้วครีมเทียมนะคะครีมเทียมเพราะว่ากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟ 3 in 1 พร้อมดื่มพร้อมชงนะคะชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นแต่ผู้ไก่ไม่แนะนำให้ชงกับน้ำเย็นนะคะเพราะว่าคนที่ดูแลสุขภาพจริงๆนะคะเขาต้องไม่กินน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นนะคะทำให้เราเสียธาตุในร่างกายเราเยอะแยะเลยและที่สำคัญที่เห็นเด่นชัดก็คือทำให้เราแก่เร็วนะคะคำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บนะคะเพราะฉะนั้นชงกับน้ำร้อนดีกว่านะคะพี่น้องคะครีมมาจากทำมาจากครีมถั่วเหลืองนะคะแล้วยังมีสารสกัดจาก ถั่วขาวด้วยนะคะถั่วเหลืองกับถั่วขาวนะคะทำงานด้วยกันพร้อมกันนะคะถั่วเหลืองนะคะก็จะมีโปรตีนนะคะทำให้เรากินกาแฟแล้วเราอิ่มเพลินอิ่มนานไม่กินจุกกินจิกนะคะส่วนตัวถั่วขาวนะคะก็จะช่วยในการเผาผลาญนะคะพี่น้องคะถั่วเหลืองนะคะป้องกันการเกิดไขมันใหม่ด้วยถั่วขาวเผาผลาญไขมันเก่าด้วยพร้อมด้วยมีตัวสารสกัดจาก L-Carnitine ด้วยนะคะช่วยกันนะคะในเรื่องการเผาผลาญก็จะช่วยให้เรานะคะจากคนที่มีรูปร่างอวบอ้วนนะคะดูแลสุขภาพตัวนี้นะคะผู้ไก่ใช้ตัวนี้ช่วยในเรื่องการดูแลสุขภาพมาปีนี้ปีที่3แล้วก่อนหน้านี้ผู้ไก่ก็ทำงานประจำนะคะสูงแค่150เซนเท่านั้นเองน้ำหนักตอนนั้น53กิโลแต่หลังจากที่มาเจอนะคะผงชีมูลนะคะปีนี้ปีที่3แล้วก็ได้ลาออกจากงานประจำเรียบร้อยนะคะมาทำผงชีมูลอย่างเดียวใช้กาแฟตัวนี้นะคะในการแปลงร่างตอนนี้กูไก่ก็48กิโลนะคะ48กิโลก็นะคะก็ยังค่อนข้างที่จะอวบอยู่แต่ก็นะคะดีกว่า53ถูกไหมคะพี่น้องเรากินแล้วเราหวังผลเราได้ผลด้วยนะคะแล้วยังดูแลเรื่องความจำด้วยนะคะพี่น้องคะเพราะว่าวันหนึ่งเราคิดอะไรตั้งหลายอย่างนะคะบางคนนะคะแว่นตานะคะไม่ได้อยู่บนหน้าตลอดก็ถอดเข้าถอดออกนะคะ ไปเสียบไว้บนหัวนะคะก็หาทั่วบ้านเลยว่าแว่นตาฉันอยู่ที่ไหนนะคะหาไม่เจอนะคะแต่กาแฟตัวนี้ยังมีสารสกัดจากใบแปะกล้วยนะคะช่วยในเรื่องการดูแลสมองป้องกันโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะคะพี่น้องคะตรงนี้นะคะกาแฟตัวนี้ไม่ได้รักษาโรคนะคะพี่น้องถ้าเกิดท่านเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะคะท่านเป็นอัลไซเมอร์แล้วท่านต้องไปหาหมอนะคะ ถึงจะรักษาได้แต่ตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เป็นแล้วไม่อยากเป็นนะคะไม่อยากเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมพูดอะไรก็ติดติดขัดขัดสมองกับปากมันไม่ตรงกันมันไปด้วยกันไม่ได้นะคะขอแนะนำเลยว่าให้กินกาแฟตัวนี้นะคะแล้วท่านนะคะจะพูดคล่องปรื๊ดเลยนะผู้ไก่ตัวนี้พูดลืมหายใจ <laughs> หายใจดังผิวหนังแล้วสำหรับอากุไก่นะคะ ตอนนี้ก็เลข5นะคะ เลข5จะไปตรงกลางแล้วนะคะพี่น้องค่ะก็ยังพูดเหมือนที่พี่น้องได้ยินนะคะ ว่าพูดปลื้ดเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้พูดคล่องขนาดนี้นะคะเราอายุมากแล้วนะคะ เราอายุเยอะแล้ว แต่เราถ้าเกิดดูแลสุขภาพของเรา ด้วยตัวที่ตรงกับตัวเรานะคะ ก็จะทำให้เราดูดีได้ตลอดนะคะ เราจะเป็นสาวนะคะ 2,000 ปี แต่ว่าไม่ใช่ไม่ตายนะพี่น้องคะตายทุกคนแต่เราจะอยู่อย่างไรก่อนตายที่เราจะอยู่อย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะตายให้เรามีความสุขมากที่สุด เจ็บปวดน้อยที่สุด แล้วก็เป็นภาระของคนอื่นให้น้อยที่สุด พึ่งตัวเองให้มากที่สุดนะคะเราจะทำอย่างไร ถ้าเกิดว่าท่านนะคะ อยากจะดูแลสุขภาพเหมือนน้ากุ๊กไก่นะคะ ก็นะคะใช้กาแฟตัวนี้นะคะ ในการดูแลสุขภาพอากุ๊กไก่นะคะ ใช้สินค้าของผงชีมูลทุกตัวเลยดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ในการกินกาแฟแทนที่เราจะไปกินกาแฟที่อื่นเราก็กินกาแฟของเราดีกว่าไหมคะ มีเงินคืนได้ด้วยนะคะ กินแล้วดีบอกต่อเพื่อนนะคะ ได้เงินคืนจากบริษัทถุงละ100แน่นะคะ แล้วยังมีรายได้จากการขายปลีกอีก ใครไม่เปิดแพ็กเกจกับเราเราก็ขายเข้าไปเลย590ใครมาเปิดแพ็กเกจนะคะ เราก็เอาไปวางในระบบเขาก็จะได้รับนะคะ รับเงินคืนถุงละ100ดีไหมคะพี่น้องคะมีเงินคืนด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงด้วย ได้ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจและสุขภาพกระเป๋าตังค์ นะคะ สินค้าตัวที่2นะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ พี่น้องคะคือกาแฟนะคะ กาแฟสมุนไพรดูแลสุขภาพตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ สวยใสนะคะ สวยกว่าเก่าสาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยใสกว่าเดิมนะคะ ขอแนะนำกาแฟ KCM นะคะเอาไก่นะคะ วันละ3ซองนะคะ เมื่อเช้าก็ซองหนึ่งก่อนเข้ารายการก็1ซองนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะคะ 4-5 โมงก็อีกสัก1ซองนะคะนะคะ3ซองต่อวันทำให้เรารู้สึกกระปี้กระเป๋ากระจับกระเช้งกระชุ่มกระช่วยนะคะ สินค้าตัวที่2มาเปิดกับแพ็กเกจกับเรานะคะ375 บาทก็ผ่านไป